Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ห้าร้อยสิบเก้าเขากลับมาแล้ว ความแตกแยกเปิดขึ้นที่ไหนสักแห่งในความว่างเปล่าอันมืดมิดที่แท้จริงใกล้กับระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์และมีคนสามคนปรากฏตัวพร้อมกับรัศมีของราชา คนแรกไม่ใช่ใครอื่นนอกจากชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่ตัดฉวัดเฉวียนซึ่งฐานการบ่มเพาะของเขาถึงระดับที่ลึกซึ้งกว่าโดยสิ้นเชิงดวงตาของเขาดูเหมือนโลกอมตะและเห็นได้ชัดว่ามีกฎเวทมนต์ของเต๋าแห่งอมตะเขาแข็งแกร่งมากจนดูเหมือนตัวตนที่สามารถยุติโลกอมตะทั้งใบได้เหมือนกับราชาผู้สังหารอมตะในสมัยโบราณผู้พิชิตจักรวาลสามพันแห่งของโลกเห็นได้ชัดว่าการเดินทางกลับไปยังแผนที่ราชันหมื่นโลกได้ให้ประโยชน์แก่ชายหนุ่มอย่างมาก ถัดจากเขาคือหัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรและปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียน ก่อนหน้านี้หัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรเคยเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของผู้ทำลายล้างแต่เขาได้พบกับบางสิ่งบางอย่างในแผนผังของราชาแห่งโลกอันมากมายซึ่งทำให้เขาสูงขึ้นไปอีก ตอนนี้เขาเปล่งรัศมีแห่งการทำลายล้าง อย่างไรก็ตามคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียน ดูเหมือนว่าเขาจะถูกล้อมรอบด้วยแสงแห่งเทพเจ้าแห่งเต๋าแห่งสวรรค์ซึ่งทำให้ดอกบัวบานในทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปและการฉายแสงของเทพเจ้าสีทองโบราณลอยอยู่เหนือหัวของเขาซึ่งดูเหมือนจะเป็นพระพุทธรูปชนิดหนึ่ง ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนหัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรกล่าวข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะได้รับมรดกของสรีราของราชาพระพุทธเจ้าซีโนไบต์ด้วยคำสอนและหลักคำสอนหลักของเขาทักษะพลังปราณของเจ้าก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด สำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะบรรลุถึงความเป็นอมตะในเร็วๆนี้ราชาพระพุทธเจ้าซีโนไบต์เป็นหนึ่งในราชาที่ยิ่งใหญ่ในยุคดึกดำบรรพ์คล้ายกับราชาผู้สังหารอมตะราชาผู้กลืนกินสวรรค์และราชาความโศกเศร้าและพรากจาก ที่กล่าวว่าเขาเป็นผู้ฝึกฝนที่ลึกลับที่สุดในจักรวาลทั้งหมดจากสิ่งที่ข้าได้ยินมาการฝึกฝนของชาวพุทธเป็นการปฏิบัติที่ลึกลับซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาเขตของกองทัพแห่งทวยเทพเห็นได้ชัดว่าเหล่าทวยเทพไม่เห็นด้วยกับสิ่งมีชีวิตที่ได้กว่าที่ฝึกฝนการบ่มเพาะเช่นนี้แต่ผู้ที่มีพลังวิเศษอย่างเหลือเชื่อ มันเป็นแค่ความบังเอิญปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กึ่งอมตะกล่าวพูดตามตรงไม่มีอะไรทำให้เกิดความเศร้าโศกมากไปกว่าความสิ้นหวังตอนนี้จุดประสงค์เดียวในการดำรงอยู่ของข้าคือการฆ่าหยางฉีและล้างแค้นให้กับการตายของลูกสาวของข้าสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นทุบตีเธอจนตายด้วยดาบสีทองและทุกครั้งที่ข้านึกถึงมันข้าก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่รู้จบ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนกัดฟันในขณะที่ความเกลียดชังหยางฉีพลุ่งพล่านจากภายในกระดูกของเขา ยิ่งฐานการบ่มเพาะของเขาสูงขึ้น เขาก็ยิ่งคิดถึงการต่อสู้ระหว่างองค์รัชทายาทและหยางฉีเขาได้ขัดขวางซึ่งเป็นตอนที่หยางฉีฟาดฟันและฆ่าลูกสาวของเขามันเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลาและแม้แต่สายน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ไม่อาจชะล้างความเครียดแค้นนั้นได้ เป็นกำลังใจให้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนชายหนุ่มในชุดเหลืองกล่าวจำไว้ว่าในที่สุดเจ้าก็จะได้เป็นผู้ปกครองโลกอมตะทั้งใบตอนนี้เราสามารถควบคุมแผนผังราชันหมื่นโลกแล้วเราสามารถเดินหน้าต่อไปเพื่อบรรลุผลอันยิ่งใหญ่ในโลกอมตะและแน่นอนว่าการฆ่าหยางฉีนั้นอยู่ในอันดับต้นๆของรายการนั้นณจุดนี้พวกเขาโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าอันมืดมิดที่แท้จริงและเห็นแม่น้ำดาวเคราะห์กลางที่เปลี่ยนไป เกิดอะไรขึ้นที่นี่หัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรอุทานออกมาสำนักจักรพรรดิไททันอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำดาวเคราะห์กลางมันหายไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงแห่งปราชญ์ส่องแสงระยิบระยับไปทุกที่เต็มไปด้วยทูตสวรรค์ผู้รุ่งโรจน์ซึ่งดูเหมือนภาพลวงตาแต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญในการต่อสู้ในเวลาเดียวกัน เครือข่ายกฎลึกลับนั้นเข้มงวดมากชายหนุ่มในชุดสีเหลืองระบุการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทันทีและยังเห็นพลังศรัทธาของดาวเคราะห์หลายล้านดวงที่หลั่งไหลไปสู่แม่น้ำดาวเคราะห์กลาง สิ่งนี้ไม่ดีหยางฉีรวบรวมระบบดาวเคราะห์ได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรมันเหมือนกับว่าทุกลมหายใจที่เขาใช้ในการบ่มเพาะนั้นเทียบเท่ากับการทำงานหลายร้อยหรือหลายพันปีสำหรับคนทั่วไป เขาจะเหนือกว่าข้าด้วยอัตรานี้เราให้เขาอยู่ไม่ได้ เราต้องกลับเข้าสู่แผนที่ราชันหมื่นโลก สำหรับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กึ่งอมตะและหัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรพวกเขาประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดในขั้นต้นพวกเขาคิดว่าความก้าวหน้าล่าสุดของพวกเขาจะทำให้พวกเขาฆ่าหยางฉีได้ง่ายอย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเขาสามารถคาดเดาได้หยางฉีจากไปและเปลี่ยนโฉมหน้าของสวรรค์และโลก ในฐานะบุคคลจากอนาคตชายหนุ่มในชุดเหลืองรู้ดีว่าเครือข่ายกฎหมายลึกลับน่าเกรงขามเพียงใดบางทีคนธรรมดาอาจไม่เข้าใจแต่เขารู้ว่าศรัทธาและโชคชะตาทั้งหมดที่ส่งไปยังหยางฉีจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของเขา แผนการทั้งหมดของชายหนุ่มออกไปนอกหน้าต่างเมื่อเห็นพลังศรัทธาที่แสดงออกมาแผนดั้งเดิมของเขาคือการแอบกลับเข้าไปในสำนักจักรพรรดิไททันและสมรู้ร่วมคิดกับผู้ริเริ่มและปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเพื่อบดขยี้หยางฉีเขาเคยคิดที่จะเข้าถึงโลกอมตะเบื้องบนเพื่อรับพลังมากขึ้น แต่หยางฉีเอาชนะเขาด้วยการชกต่อยโดยยึดตามสุภาษิตโบราณที่ว่าโจมตีก่อนถึงตาย เจ้าช่างเลวทรามยิ่งนักหยางฉีเจ้าเป็นหนึ่งในผู้ไร้ชะตากรรมที่มีชื่อเสียงเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกเราบุคคลจากอนาคตจักรวาลนี้จะไม่ยอมให้คนอย่างเจ้าและนั่นเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับสวรรค์และโลกการเกิดใหม่ของกองทัพแห่งทวยเทพจะค่อยๆนำมาซึ่งอารยธรรมใหม่ ตอนนี้ข้าต้องฉวยโอกาสที่จะกลายเป็นเทพผู้ไม่มีวันตายท้ายที่สุดแล้วทุกคนที่เดินทางในช่วงเวลานี้มีโอกาสนั้นแต่ผู้ไร้พรหมลิขิตนั้นเป็นผู้ก่อตั้งโดยกำเนิดผู้ที่สามารถสร้างเต๋าที่ยิ่งใหญ่ใหม่ได้ น่าเสียดายสำหรับเจ้าหยางฉีแม้ว่าผู้ไร้ชะตากรรมจะมีจำนวนน้อยกว่าพวกเราบุคคลจากอนาคตแต่ก็มีพวกเจ้ามากกว่าหนึ่งคนเจ้าไม่ใช่คนเดียวที่มีผนึกกองทัพเทพและไม่มีทางที่เจ้าจะอยู่ได้จนถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้าย มีผู้ไร้ชะตากรรมคนอื่นๆที่ก้าวขึ้นมาสูงกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้คนที่ประสบความสำเร็จในการทำความดีในโลกอมตะหลายล้านใบที่มีอยู่เมื่อเทียบกับพวกมันแล้วเจ้าก็เหมือนมดวันหนึ่งพวกเขาจะเอาผนึกกองทัพเทพไปจากเจ้าและเจ้าจะไม่มีอำนาจใดที่จะหยุดพวกมันได้ แน่นอนถ้าข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ก่อนที่ข้าจะขึ้นไปข้าก็จะทำบางทีข้าอาจจะได้รับผนึกกองทัพเทพของเจ้าและรวมพลังของบุคคลจากอนาคตเข้ากับผู้ไร้ชะตากรรมจากนั้นก็มีพวกนิรันดร์ถ้าข้าสามารถฆ่าหนึ่งในนั้นและรวบรวมโชคชะตาได้มากขึ้นบางทีข้าอาจกลายเป็นเทพที่ไม่มีวันตายได้จริงๆไปกันเถอะเขาโบกมือและในพริบตาเขาก็ยิงผ่านความว่างเปล่าอันมืดมิดที่แท้จริงไปยังระบบดาวเคราะห์อื่น มันถูกเรียกว่าระบบดาวเคราะห์ของเทพอวตารซึ่งมีดาวเคราะห์จำนวนนับไม่ถ้วนที่เต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนเช่นเดียวกับสถานศึกษาขนาดมหึมาที่เรียกว่าสำนักเทพอวตารมีองค์กรที่ทรงพลังทุกประเภทเช่นกันเป็นสถานที่ที่มีทั้งมังกรและงูอาศัยอยู่มากมาย แน่นอนว่าชายหนุ่มในชุดเหลืองไม่สนใจองค์กรที่มีอำนาจทั้งหมดเหล่านั้นเขาปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กึ่งอมตะและหัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรเล็ดรอดผ่านระบบดาวเคราะห์เข้าไปในซากปรักหักพังโบราณแห่งหนึ่งซึ่งพบได้ทั่วไปในสถานที่เช่นนี้ซากปรักหักพังเหล่านี้บางส่วนถูกทิ้งไว้โดยอมตะหรือเทพเจ้าโบราณและถูกใช้เป็นพื้นที่ฝึกซ้อมโดยคนในท้องถิ่นเมื่อไปถึงซากปรักหักพังผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งสามคนก็หายไปข้างใน พวกเขาถูกติดตามโดยไม่รู้ตัว พี่ดาบสิบเจ็ดข้าพนันได้เลยว่าซากปรักหักพังเหล่านั้นถูกทิ้งไว้โดยราชาผู้สังหารอมตะหรือคนอย่างเขาและอาจเป็นที่ที่เด็กในชุดเหลืองวางแผนที่จะใช้พลังของเหรียญมรดกของเขาเพื่อกลับไปยังแผนผังราชันหมื่นโลกถ้าเรารีบไปเราอาจตามรอยพวกมันเข้าไปข้างในได้ เจ้าพูดถูกน้องชายและนี่ข้าคิดว่าเจ้ากำลังวางแผนที่จะวางมือจากเขาจริงๆเมื่อพิจารณาถึงระดับของฐานการบ่มเพาะของเจ้าเจ้าอยู่ยงคงกระพันในโลกมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์เจ้าสามารถต่อสู้กับกองทัพของศัตรูและทำลายพวกมันได้อย่างง่ายดายเหมือนไก่หรือสุนัขทำไมเจ้าถึงระวังมดสามตัวนั้นจัง เด็กชุดเหลืองนั่นไม่ใช่มดเขาคืออนาคตและจากสิ่งที่ข้าสามารถบอกได้จากวงล้อแห่งโชคชะตาของข้านั่นทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากพลังสำคัญของสวรรค์และโลกข้าอาจจะเอาชนะเขาได้ในการต่อสู้แต่ข้าไม่คิดว่าข้าจะลงเอยด้วยการฆ่าเขา ถ้าเขาหนีไปและซ่อนตัวอยู่ในแผนที่ราชันหมื่นโลกเราคงไม่มีโอกาสพาเขาออกไปอีกเราจะแอบเข้าไปข้างในและช่วยตัวเองให้ได้สมบัติมากมายแทนลองคิดดูสิเมื่อพิจารณาว่าตอนนี้ข้ามีความสามารถอะไรสมบัติทุกอย่างในนั้นจะเป็นของเรา เราอาจได้หนอนเทพเจ้ายุคดึกดำบรรพ์จำนวนมากขึ้นเพื่อนำกลับไปยังระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ถ้าเราทำเช่นนั้นแม้แต่การรุกรานของอมตะก็ไม่เป็นอันตรายนอกจากนี้เราอาจได้รับโถงของวังสวรรค์แห่งการโศกเศร้ามากขึ้นหรืออาจจะเป็นสิ่งของอื่นๆที่เป็นของพระมหาราชาในสมัยโบราณสักวันหนึ่งเราจะขึ้นไปและสิ่งต่างๆเช่นนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมากในโลกอมตะ ด้วยพลังชีวิตของนักล่ามังกรพระอาทิตย์และสมบัติวิเศษอื่นๆที่ข้าได้รับข้าค่อนข้างแน่ใจว่าข้าสามารถไปถึงกึ่งอมตะขั้นสูงสุดได้ภายในไม่กี่ปีบางทีอาจกลายเป็นผู้ทำลายล้างครึ่งหนึ่งข้ายังมีหนอนเทพดึกดำบรรพ์ของข้าด้วยด้วยเหตุนี้ระดับการทำลายล้างอาจเป็นไปได้ภายในเวลาไม่ถึงร้อยปี แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะก้าวหน้าอะไรในช่วงเวลานั้นข้าพนันได้เลยว่าเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำเจ้ารู้ไหมน้องชายถ้าเจ้าสร้างฉากที่นี่มากพอในอาณาจักรล่างในที่สุดไททันจักรพรรดิสวรรค์ก็จะทำอะไรบางอย่างข้าหวังว่าเราจะสามารถอยู่รอดได้เมื่อถึงเวลาจำไว้ว่าการขึ้นไปไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป อย่าคิดมากเกินไปเรามีความคิดทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไททันจักรพรรดิสวรรค์และเราไม่ได้วางแผนที่จะขึ้นไปในตอนนี้มีโลกอมตะนับล้านบนนั้นและไททันจักรพรรดิสวระระเป็นหนึ่งในผู้อ่อนแอที่สุดเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกเขาอย่างแน่นอนมาเร็วเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกและรับของรางวัลกันเถอะหยางฉีฟังดูเหมือนเขาไม่กลัวอะไรเลย ตกลงไปกันเถอะ ใช้ได้ ทั้งสองคนเบลอเข้าไปในซากปรักหักพังในระบบดาวเคราะห์และหยางฉีกำลังติดตามชายหนุ่มในชุดสีเหลือง ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบเข้าสู่แผนผังราชันอีกครั้ง ซากปรักหักพังเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวล้อมรอบด้วยพายุอวกาศมันใหญ่จนเกือบจะเป็นดาวเคราะห์ในตัวเองต้องขอบคุณพลังปราณที่มาจากพายุภายนอกของมันเป็นหลุมและมีรอยด่างทำให้มันดูเหมือนโบราณอย่างสุดซึ้งถือว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายมากในส่วนนี้ของจักรวาลแม้แต่กึ่งอมตะที่เดินทางมาที่นี่ก็ยังเสี่ยงที่จะถูกพายุพัดฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ภายในปราสาทพายุโหมกระหน่ำรุนแรงยิ่งขึ้นแม้แต่ครอบจักรวาลและกึ่งอมตะขั้นสูงสุดก็ต้องระวังอย่างไรก็ตามสำหรับคนอย่างหยางฉีไม่มีอะไรต้องกลัวพายุไม่สามารถแม้แต่จะสางผมบนศีรษะของเขาสำหรับแง่มุมอันตรายอื่นๆของปราสาทเช่นหลุมพรางความว่างเปล่าและเศษกระสุนแห่งกาลอวกาศไม่มีสิ่งใดที่สามารถเจาะทะลุเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพได้ ดาบที่สิบเจ็ดยังปลอดภัยอยู่ในการป้องกัน เหนือประตูหลักของปราสาทมีป้ายเขียนไว้ว่าปราสาทสังหารพระเจ้าโชคไม่ดีที่พลังเทพใดๆที่เคยมีอยู่ภายในปราสาทนั้นหายไปนานแล้ว หยางฉีและดาบที่สิบเจ็ดบินผ่านประตูและพบว่าตัวเองอยู่บนบันไดคดเคี้ยวที่ตัดจากหินดิบ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับปราสาทสังหารพระเจ้านี้ดาบที่สิบเจ็ดกล่าวมันเป็นสถานที่ที่อันตรายซึ่งวิญญาณแฝงตัวอยู่เศษซากของอมตะที่เสียชีวิตจากยุคโบราณใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อของวิญญาณเหล่านั้นจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ยังมีค่ายกลคาถาร้ายแรงทุกประเภทที่นี่โดยพื้นฐานแล้วปราสาททั้งหลังเป็นสมบัติวิเศษที่มีขนาดมหึมาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนแม้แต่ผู้เป็นอมตะก็ไม่สามารถครอบครองมันได้ข้าได้ยินมาว่าเมื่อนานมาแล้วยอดปรมาจารย์หนึ่งแสนคนจากทารกเทพสำนักได้เข้าไปข้างในเพื่อพยายามย้ายปราสาทกลับไปที่สำนักของพวกเขาแต่กลับถูกวิญญาณผีเข้าสิงและถูกฆ่าตายมีแม้กระทั่งหัวหน้ากลุ่มผู้ทำลายล้างครึ่งหนึ่งในกลุ่มนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนก็หวาดกลัวสถานที่นี้ ฟังดูค่อนข้างอันตรายหยางชีกล่าวเขายื่นมือออกไปคว้าพายุทอร์นาโดที่อยู่ใกล้ๆซึ่งหมุนวนลงมาเป็นรูปงูดุร้ายที่พุ่งเข้าใส่เขาพร้อมกับอ้าปากค้าง บูม งูแตกเป็นเสียงเสียงเผยให้เห็นวิญญาณผีที่โหยหวนด้วยความโกรธและโศกเศร้าทำให้พื้นที่โดยรอบแตกเป็นเสียงเสียง ไปกันเถอะหยางชีกล่าวโบกมือของเขาเขาย่อเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพให้เล็กลงจนมีขนาดเท่ากับผงธุลีจากนั้นหายเข้าไปในส่วนลึกของปราสาทสังหารพระเจ้า ขณะที่พวกเขาเดินต่อไปพวกเขาตระหนักว่าภายในปราสาทเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนและสับสนจนแม้แต่ผู้เป็นอมตะก็ยังหลงทางเข้าไปข้างในได้โชคดีที่วงล้อแห่งโชคชะตาของหยางฉีได้ล็อกรัศมีของชายหนุ่มในชุดเหลืองไว้แล้วขณะที่วงล้อหมุนพวกเขาเดินทางต่อไปยังส่วนลึกของปราสาท เมื่อถึงจุดหนึ่งดาบที่สิบเจ็ดก็คลิกลิ้นของเขาปราสาทสังหารเทพนี้ยิ่งใหญ่มากมันทำมาจากอะไรกันแน่ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนมันเป็นหินเทพบางอย่างหรือไม่ จริงๆแล้วมันคือหินวิญญาณอสูรสวรรค์หยางฉีตอบซึ่งมาจากส่วนลึกของนรกหากเจ้าปรับแต่งอย่างเต็มที่หินวิญญาณอสูรสวรรค์จะปลดปล่อยสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์สังหารเทพปีศาจสวรรค์ซึ่งสร้างขึ้นโดยปีศาจอสูรในยุคแรกเริ่มที่โกลาหลเพื่อต่อสู้กับกองทหารของเทพเจ้ามันสามารถดูดซับวิญญาณได้ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมปราสาทแห่งนี้จึงมีวิญญาณผีเหล่านี้เต็มไปหมด ข้าสงสัยว่าจริงๆแล้วปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานของราชาผู้สังหารอมตะราชาอสูรสวรรค์หรือไม่ดาบที่สิบเจ็ดกล่าว ระวังหยางชีกล่าวเด็กชุดเหลืองนั่นอยู่ข้างหน้าที่ทำงานด้วยความสามารถอันทรงพลังของพระเจ้าเราไม่ต้องการเตือนเขาถึงการปรากฏตัวของเรา ไปทางขวาเขาปกปิดออร่าของพวกเขาไว้พวกเขาเดินหน้าต่อไปด้วยการทำงานของวงล้อแห่งโชคชะตาชะตากรรมของพวกเขาทั้งสองถูกแยกออกจากโลกและไม่มีใครตรวจจับได้ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงส่วนลึกของปราสาทสังหารพระเจ้าซึ่งมีการสร้างแท่นบูชาขนาดมหึมาหลายสิบลี้ตั้งแต่ต้นจนจบเห็นได้ชัดว่าสร้างจากกระดูกฟอกขาวกระดูกมีขนาดมหึมาและปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์เวทมนต์ที่แผ่พลังที่ลึกซึ้งที่สุดออกมานอกจากนี้ยังมีร่างของธงที่สร้างขึ้นในนั้น ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองยืนอยู่กลางแท่นบูชาถือศิริราในมือของเขาที่มีพลังปีศาจที่เต้นเป็นจังหวะรุนแรงจนสามารถทำให้คนธรรมดาที่แต่ต้องกลายเป็นปีศาจจะได้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสรีราของอสูรสวรรค์กระดูกขาว นั่นคือสรีราจากปีศาจดึกดำบรรพ์ที่เป็นอมตะหยางฉีคิดมันน่าประทับใจไม่น้อยไปกว่าสรีราของราชาแม่เหล็กแห่งสวรรค์ใครจะไปคิดว่าเด็กในชุดเหลืองจะมีของแบบนั้นอยู่ในขุมสมบัติของเขานั่นเป็นเพียงโชคที่มาพร้อมกับการเป็นบุคคลจากอนาคตหรือไม่หรือเป็นเพียงแผนผังราชันหมื่นโลกที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ด้านข้างหัวหน้าปรมาจารย์สัตว์อสูรกล่าวว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่กึ่งอมตะปราสาทสังหารพระเจ้านี้เป็นสมบัติวิเศษของมันเองเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในโลกมนุษย์สามารถครอบครองได้บุคคลจากอนาคตเจ้าคิดว่าเจ้ามีสิ่งที่จะควบคุมมันได้หรือไม่ เจ้าต้องการปราสาทสังหารพระเจ้าไหมชายหนุ่มในชุดเหลืองตอบถ้าเจ้าไม่ใช่จุดเริ่มต้นผู้ทำลายล้างหรือบางทีช่องว่างผู้ทำลายล้างเจ้าอาจจะลืมเรื่องนี้ไปได้เลย เจ้ารู้ไหมเป็นเพราะพลังของเหรียญตรำรถกอของราชาผู้สังหารอมตะเท่านั้นที่ข้าสามารถเปลี่ยนซากปรักหักพังเหล่านี้ให้กลายเป็นทางแยกของโลกได้นั่นคือวิธีที่เราจะเข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลก การใช้เหรียญมรดกเพื่อเข้าไปข้างในนั้นเป็นการสิ้นเปลืองพลังปราณมากเกินไปแต่ด้วยแท่นบูชานี้เราสามารถเข้าไปข้างในได้โดยไม่เสียเปล่า เหลือเชื่อปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนกล่าวเราไม่ได้รับสมบัติมากมายในครั้งที่แล้วที่เราเข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลก ดังนั้นเราจึงไม่สามารถยึดอะไรกลับมาได้ในครั้งนี้เราต้องหาสมบัติอันล้ำค่ามาใช้ในการพลิกสถานการณ์ของหยางฉีและฆ่าเขา อย่าลืมว่าแผนที่ราชันหมื่นโลกนั้นใหญ่มากชายหนุ่มกล่าวมันไม่ได้มีแค่สมบัติอมตะแต่ยังมีสมบัติเทพด้วยสิ่งของที่เป็นอมตะนั้นจัดอยู่ในประเภทต่ำสามัญสูงสูงสุดราชาจักรพรรดิและราชัน ตามมาด้วยรายการระดับเทพซึ่งแบ่งออกเป็นระดับน้อยกว่าธรรมดายิ่งใหญ่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบยิ่งใหญ่และสูงส่งหากเราได้รับสมบัติระดับเทพเราจะสามารถครอบครองโลกอมตะได้อย่างแน่นอนแน่นอนสมบัติดังกล่าวจำเป็นต้องมีทักษะพลังปราณระดับเทพเสริมมิฉะนั้นอาจถึงตายได้หากพยายามใช้ ตามเรื่องราวสมบัติวิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดของแผนผังราชันหมื่นโลกเป็นสมบัติระดับเทพที่ยิ่งใหญ่ราชาผู้สังหารอมตะและพี่น้องร่วมสาบานของเขาต้องผ่านความยากลำบากอย่างใหญ่หลวงเพื่อที่จะได้มาซึ่งวัสดุก่อสร้างที่เปี่ยมไปด้วยกฎแห่งสวรรค์อันสูงสุด หลังจากหลั่งเลือดหยาดเหงื่อและน้ำตาและดูดซาบเจตจำนงที่แท้จริงของโลกมนุษย์เป็นเวลาล้านปีพวกเขาก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นสมบัติระดับเทพเมื่อข้าได้รับเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะครบทั้งเก้าแล้วข้าจะควบคุมแผนผังราชันโลกอันสมบูรณ์และรับสมบัติระดับเทพนั้นณจุดนี้แท่นบูชาเริ่มหมุนและพลังของเหรียญตรามรถกอก็พุ่งออกมาเพื่อสร้างทางแยกของโลกลึกลับ ไปกันเถอะชายหนุ่มพูดและเขาก็กระโจนเข้าสู่ทางแยกโลกตามด้วยปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนและราชาสัตว์อสูร เกือบจะในทันทีรอยต่อของโลกเริ่มหดตัวลงอย่างไรก็ตามหยางฉีและดาบที่สิบเจ็ดเบลอและเข้าไปข้างในก่อนที่มันจะปิดเช่นกัน ครั้งล่าสุดที่พวกเขาได้เข้าสู่แผนผังราชันหมื่นโลกพวกเขาได้รับประโยชน์เล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มากมายนักครั้งนี้พวกเขาหวังว่าจะได้รางวัลมากกว่าเดิมหมื่นเท่า ทันทีที่พวกเขาเข้าไปข้างในพวกเขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของกาลโอกาสอีกครั้งเจตจำนงของราชาผลักดันหัวใจและความคิดของพวกเขาทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังปราณที่สำคัญยอของโลกภายนอกได้ในความเป็นจริงหยางฉีถูกตัดขาดจากพลังศรัทธาของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์โชคดีที่ร่างโคลนของเขายังอยู่ข้างนอกและได้รับประโยชน์จากพลังแห่งศรัทธา พวกเขาถูกล้อมรอบด้วยภูเขาป่าไม้และทิวทัศน์ที่สวยงามอื่นๆสำหรับพื้นดินมันไม่ใช่ดินธรรมดาแต่เป็นหยกสีกระเบื้องเคลือบแข็งแกร่งอย่างมากและไม่สามารถขุดลงไปได้ชายหนุ่มในชุดเหลืองไม่มีที่ไหนให้เห็นแม้ว่านั่นจะไม่แปลกใจเลยเมื่อพิจารณาว่าผังราชันหมื่นโลกนั้นใหญ่เพียงใด โชคดีที่วงล้อแห่งโชคชะตาของหยางฉีได้เก็บดาบที่สิบเจ็ดไว้ใกล้กับเขาหลังจากการเคลื่อนย้ายเสร็จสิ้น น้องชายตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วข้าสามารถส่งข้อความและดูว่าเราจะติดต่อศิษย์พี่ใหญ่และคนอื่นๆได้หรือไม่ที่กล่าวว่าเราจะกลับออกไปข้างนอกได้อย่างไรเมื่อเราติดตามเขา เราจะไม่เป็นไรอย่างชีกล่าวเราสามารถตามหาเด็กในชุดเหลืองและใช้เขาออกไปได้ถ้าจำเป็นนอกจากนี้เรายังไม่รีบร้อนที่จะออกไปมาดูกันว่าเราจะหาสมบัติอะไรได้บ้างบางทีเราอาจจะได้หนอนเทพระดับปรมาจารย์ที่เป็นอมตะหรืออาจจะเป็นบางส่วนของวังสวรรค์ที่แยกจากกันไว้ทุกหรือเครื่องรางงูของจักรพรรดิ ดาบสิบเจ็ดพยักหน้าหยิบกระดาษยันที่มีคำว่าอยู่ยงคงกระพันมันเป็นยันข้อความที่สร้างขึ้นโดยตูกูผู้คงกระพันซึ่งสาวกคนอื่นๆจะสัมผัสได้เมื่อมันถูกเผา เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ